ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า ลูกศิษย์รายนี้ขึ้นบ้านดาวเหินสวรรค์และทำแซกี เชิญท่านอาจารย์ตรวจฮวงจุ้ยประจำปี เป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่าทำฮวงจุ้ยแล้วมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จึงยังคงเดินหน้าทำต่อ หวังว่าลูกศิษย์ที่ชมรายการและยังไม่ได้เริ่มลงมือทำฮวงจุ้ย ขอให้ลงมือทำกันได้แล้ว
เขาก็อยู่สองปีแล้วล่ะ
ครับ
เมษาที่สองปี
อืม
เมษา
ปีที่สองเป็นไงบ้าง
ก็ราบรื่นค่ะทุกอย่างปกติ
ราบรื่น
ดีค่ะ ไม่มีปัญหาอะไร คือในครอบครัวอะไรไม่มีปัญหา
อืม รายได้
รายได้ก็
มีสวนปาล์มดี
<laughs> ก็ก็ดี เก็บเงินสะสมได้ ก็ตอนนี้ซื้อคอนโดนี่แล้วนะคะ
เป็นเจ้าของแล้ว
ค่ะ หลังจากที่อาจารย์ตรวจครั้งที่สอง ก็คืออาจารย์บอกว่าซื้อได้ คือตอนนั้นรออยู่แล้วว่าถ้าอาจารย์พูดว่าซื้อได้ก็จะซื้อ พออาจารย์ตรวจตอนนั้นก็เลยซื้อเลยค่ะ
อืม จะเอาอะไรเพิ่ม
ตอนนี้อยากจะช่วยขายบ้าน ขายบ้านก่อน
ขายบ้าน ยังไม่ได้ทำหรอ
ยังไม่ทำแค่ครับ
ทำแค่ห้องน้ำเหรอ
นี่ใช้ขายบ้านใช้ขายบ้าน
อ่า
แต่ว่าภูเขาทองคำกับเจ็ดอาถรรพ์สามสามอาถรรพ์เนี่ยค่ะไม่มี
คือคือติดป้ายแล้วมีคนโทรมาตลอดแต่เหมือนกับไม่ตกลง
หาเริ่มใหม่ แล้วก็ทำซะ
ที่ที่คอนโด
ตะกี้ว่าว่าอะไรนะอาถรรพ์เนี่ย
อาถรรพ์สามอาถรรพ์เจ็ด
ทำแล้วยัง
ยังไม่ได้ทำ
ยังเหรอ
อย่าง
อาถรรพ์หนึ่งก็ยังไม่มีค่ะ
ตอนนั้นแค่ติดยา
ใช่ติดยานอก
แล้วก็
จ่ายยากวนอูไปแล้ว
หูช้างก็ยังไม่ได้ติดเลยฮะ
ตอนนี้อาจารย์ยังไม่ได้ให้ค่ะ
หูช้างก็ไม่ได้ติด มีแค่ติดยาเก้าตำแหน่ง ติดแปดเก้าเฉย
จริงๆ แปดเก้านี่เล็กไปหน่อย
อืม
แต่อาถรรพ์พวกอาถรรพ์ยังไม่ได้ทำเลยฮะ
อาจารย์บ้านนี้อาจารย์ให้เปิดโจฟ้าไว้นะคะ
อืมเห็นแล้ว
แต่มียันอิติปิโสหูช้างอยู่นี่แต่ไม่ได้ติด
ทำประตูฟ้าดินนะ
ยัน ยันมีอยู่ใน
ประตูน้ำไฟ
อืม เป็นน้ำไฟ
ไฟเก้าดาวก็เลยไม่ได้ทำแบบ
อืม เอาไปถึงเตียงเลย
ไฟเก้าดาวนะคะ
อืม เน้นสุขภาพ
ค่ะ
ตั้งเสา เนี่ย
เปลี่ยนเป็น
ปรับปรับใหม่
ของบ้านเหรอคะ
ปรับเป็นของบ้านแต่เอาเพิ่มเป็นตัวที่สอง
ขอเพิ่มอีกตัวนึง
หกพิฆาต ไปอายุกับภัยไปหมอ
เดินมีกระติกน้ำแล้วก็หม้อหุงข้าว
ก็นั่นแหละตัวใดตัวหนึ่ง
มีอังโล่ข้างหลัง
อังโลปรับตำแหน่ง จะใช้ตำแหน่งของสเปซในครัว มรณะไปห้าผี มรณะไป ไปเจริญ นอนสองห้าแปด
อยู่ใกล้กี่นะ
นอนสองห้าแปดแต่ บิดขวาง อืม บิดขวาง
หัวทาง
E E ไป W
E W นะครับ
ตรงนี้เลย ก็หัวชิดทางนี้ได้นะครับ
อืม
เพราะว่ามันก็กิน
ไม่นะมันมันมันไม่ตรงอย่างเงี้ยมันเฉียงนิดนึง
ครับ
อาจารย์ให้
ใช้ center E
อี
สามหนึ่งห้าค่ะ
สอง
อะไรนะ
อีสอง
ฮะ
อีสอง
อืม
เก้าสิบองศา
center E สองใช่ไหมครับ
center ไม่ ถ้า center
อยู่ตรงนี้ E สองอยู่นี่ครับ
นั่นดิ
มันจะกลับประมาณก็ที่ป๋ายืนนะท่านอาจารย์
นะครับใช่มันจะบิดนะครับ
ประมาณที่ป๋ายืนนะ
ตัว
อืม
มันจะบิดมาทางด้านนี้เลย
ทีนี้มันมันจะ เดินผ่านได้ป่ะ
อ่ามันจะ
หัวมันก็ต้องมาชิดทางนี้ก็หัวชิดนี้
ชิดไปชิดไปดิ
ก็ได้
อ่าถ้าหูชิดจะได้
นะครับ
อืม
เออมันชิดก็ชิดเลย มันจะข้าม E หนึ่งสองสามไปเลยทีเดียว
ก็คาบก็คาบแต่ center มันไง
ครับ
center กลางเตียงอ่ะ
ไม่เสีย
ครับก็ E สองไป
เออให้มันอยู่ในแนว มีไม้ประจำตัวป่ะ
อืม
ยังไม่มี
อืม
มีแต่ หอมหมื่นลี้กับสับปะรดสี
เอาถังเนื้อกระมัง
โลหะหรือเป็นหิน
โลหะ พยายามใช้ สี original ของมันอ่ะ
ครับ
แสดงความเป็นโลหะของมันอ่ะ
ครับ
ตาโตมันปีนไปปีนมาหงายท้องแล้ว หงายท้องแล้ว
มันหงายท้องแล้วเราดูมัน
มันปีนแล้วปีนแล้วกลับตัว
ปกติใส่น้ำเยอะกว่านี้
มันปีนแล้ว หงายเงิบ
ไม่ว่าเรียกร้องความสนใจ
อืม
active สุด
เรียกว่า
สองตัวนี้มาพร้อมกันค่ะแต่ตัวนู้น และตัวข้างหน้ามาทีหลัง โตทัน
จะเอาขายที่เร็วๆเลยเหรอ
ขายได้ก็ดี
ที่เท่าไหร่
บ้าน
บ้านใช่ไหม
บ้านค่ะ
บ้าน
บ้านจัดสรร
ที่เคยไปตรวจนะ
บ้านจัดสรรไม่ไม่ใช่บ้านหลังนั้นค่ะ
ไม่ใช่แบบ
บ้านอีกหลังนึงซื้อยังไม่เคยไปอยู่เลยค่ะ
ไม่ใช่หลังไม่ใช่หลังนู้น
ไม่ใช่หลังที่อยู่ค่ะ อีกหลังหนึ่งซึ่งดูแล้วมัน มันมันอยู่ไม่ได้ <laughs> ช่องลมเต็มไปหมด
ไม่ต้องพูดคำนี้หรือว่าให้ทำ
ไม่อันนี้ให้ทำ
ไม่ไม่ได้ให้พูด
อืม
ทำ
เวลาที่จะนอน
อ๋อแล้วก็ท่องนี้
อืม
นี่ใช้เลิกประกาศขายบ้านใช้วันที่ พฤหัสที่สองมีนานะคะ
อ่ะรับ
ที่รับให้ท่านอาจารย์
อืม
เป็นพฤหัสที่สองมีนานะคะ
หมายถึงติดป้ายใหม่เหรอคะ
ใช่ใช่สิบห้าจุดสามเจ็ด
ทำอมตะ
ติดป้ายหรือลงประกาศหรือว่าออกสื่อหรืออะไรก็ได้ค่ะเหมือนเราตั้งใจที่จะแบบประกาศค่ะ
อย่างนี้ถ้าเราไปเปลี่ยนป้ายที่ติดไว้แผ่นใหม่ไปติดใหม่ได้ไหมคะ
ก็อธิษฐานใหม่ก็ได้มั้ง
มันเดินไม่ใช่
ทำอมตะเอส
อันเดิมแหละ
อี
ขยับนิดนึงแล้วก็
อ๋อขยับใบเดิมนะคะแล้วก็
อันนี้ระบุทิศเลยนะครับ
แต่ว่า
อืม ทำความเข้าใจก่อน
ที่อ่านก่อนสงสัยที่ถามท่านอาจารย์เลย
เดี๋ยวผิดก็เหมือนไม่ได้ทำ
ก่อนตื่นนอนใช่ไหม
ก็ก่อนลุกอ่ะ
อ๋อก่อนลุกห้องก่อนแล้วก็ก่อนนอนตอนเย็น
อืม เวลาจะนอนนอนลงไปแล้วแหละ
ก่อนนอนก็คือตื่นมาก็สวดก่อนเก้าจบ
ใช่อย่าเพิ่งลุก
ค่ะ
แล้วตัวล่าง ตัวล่างก็คือเวลานั่งนั่งไปที่เตียงแล้ว เข้าใจไหมนั่งไปที่เตียงแล้วอย่างเงี้ย ปัดแต่ละครั้งก็ตามนั้น ปัดให้มันพ้นไปจากเตียง เกิดเลขเห็นเลขชัดเจนเลยนะ
ค่ะ
อืมถ้าดวงขึ้นปั๊บเห็นเลขชัดเจนซื้อเลย ถึงขั้นไม่ต้องขายบ้านเลย <laughs>
เชื่อ
หลับตาเห็นเลขเห็น
สาธุ
นะ
เลขขึ้น
เอาละ เอาอะไรอีก ก็อาถรรพ์อาถรรพ์ก็ยังไม่ครบอ่ะอาถรรพ์
พี่จะเพิ่มต้องการอะไรเขียนให้อาจารย์
หนึ่งสามเจ็ดนะคะ
อืม
ที่คนไทยเอาอะไร
ใส่ไปเลย
เอาโดนมา
อาจารย์ฮะอันนี้ทำหมายถึงว่านอนที่ไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
ก็ทำทำสถานที่ทำคือเตียง
ไปดูคนแล้วสวย
นอนที่ไหนก็ได้
เขาเขามีโดรน
ทีนี้คือจะถามอาจารย์ว่า คือจะไปต่างจังหวัดบ่อยอะค่ะอาจารย์
อ่ะ
เวลาที่จะนอนที่ก็พยายามเวลาอยู่นะพยายามนอนที่ครบสี่วันที่อาจารย์บอกนะคะ
อืม
แต่ก็จะไปต่างจังหวัดบ่อยนี่เพิ่งไปกระบี่มาประมาณสิบกว่าวัน
ไม่เป็นไรมีซากีมีซากีแล้ว
อ่าไม่เป็นไรนะคะ
เออ
อืม
อันนี้ให้ตัวนี้เข้าไปด้วยยิ่ง
หมายถึงว่าเราไปนอนที่ไหนสวดอันนี้ตลอดได้เลย
ใช่
เขามีโดรนโด
อ่าค่ะ
นับเวลานอนอ่ะ
รนโดรนตัวใหญ่ด้วย
อ่าค่ะ
เห็นบอกว่าใหญ่ของน้อง
แต่ไปนอนที่อื่นไม่เป็นไรเพราะว่า
ทำไปก่อน ไม่เป็นไรไม่เกี่ยวมันติดตัวไป
เขาไปลงเฟซเขา
คือทุกทุกเดือนจะไปกระบี่ทุกเดือน
อืม
เก็บไว้เลย
ก็
ต้องให้หยิบไปตรง
ให้มีโชคมีลาภ
ฮะ
มีให้มีโชคมีลาภให้มีโชค
นี่ไงก็นี่ไงก็ให้นี่ไง
ที่อาจารย์บอกว่าถ้าปัดแล้วเห็นตัวเลขไง
อ่าค่ะ
เออรีบปัดเลย
เคยอยากเห็น
เอาละ
เริ่มกันครับ
วิว
เขา
ต้องสลับไหมนะ
เขาเขาอาชีพปกติ
ครับเกษียณนะ
ไม่ต้อง
ก็ไม่ต้องนะครับ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องใช่ไหม
ชาวสวนอะไรเนี่ย
ชอบสุด
ติดอย่างนี้ถูกต้อง
ส่วนปลา
เอาผิดอย่างนี้ได้
ครับ
ไม่ต้องอยู่ในยุทธจักร
<laughs>
<laughs>
ไม่มีธุรกิจ มีแต่สวน
ไม่ไม่ ธุรกิจก็ไม่เกี่ยวมันอยู่มันอยู่
อาชีพเสี่ยง
ไม่ต้องไปต่อสู้
ตรงที่ งานต้องสู้ไหม
ครับ
ถ้าต่อสู้ต้องท่านกวนอูขึ้นก่อน
อืมอันนี้
คือเวลาเขาขึ้นเนี่ย ขึ้นปั๊บเนี่ย มันจะกลายเป็นว่า ถ้าถ้าเป็นพวกในยุทธจักรเขาจะเรียกว่าปึงเทา
เป็นเข้ากลุ่ม
ปึงเทากง
อืม ร่วมทุกกิจกรรมที่บ้านภูเขา สุดยอด
กางเต็นท์
ค่ะเดี๋ยวไปกลางเดือน
ได้บุญโอ้โหบุญหา
พฤษภา
กางเต็นท์ตลอดนะ
หาให้ เหมือนจะสบายกว่าลูกขมูลอีกแม่ ใช่ไหมเออ
<laughs> แปลว่าอะไร
ก็
ลูกลูกขมูลไม่สบายเหรอคะ
ก็ใช่สิก็เขาทดทดสอบความเพียรไง ทดสอบความเพียรนะแค่แค่ชนะความเพียรมันก็ได้เป็นหนึ่งแล้ว
อืม
ได้ยังอยู่ที่เป้าหมายอยู่ที่เป้าหมายว่าเอ้ยไปร่วมงานงานอะไรมันก็มันก็ได้เต็มเต็มเต็มกรอบเต็มกันทันทีไง
บุญใหญ่
คนก็จะไม่เข้าใจถึงเวลาต้องอดทนก็ต้องอดทนนะ
เหมือนหลวงตาบุญ
ไม่มีอะไรได้มันง่ายๆแม่
อืม
ยิ่งลำบากเท่าไหร่
ก็ยิ่งได้บุญ
คนที่ คนที่สำเร็จมันยิ่งแข็งแกร่ง
ใช่ใช่
มันจะแข็งแกร่งกว่าคนที่เป็น มีทุกอย่างพร้อมนะมันใจมันไม่เหมือนกันนะ ผ่านอุปสรรคมาแต่ละพัด
สุดท้ายก็ต้องฝึกอยู่ดี ยังไงก็ต้องฝึก
เออ นี่ไม่ไหว นี่สั่งนี่ซื้อซื้อแอร์เพิ่มแล้ว
ตลก
เออ ซื้ออีกหลายชุดเลย จะได้ อยู่กันได้
เออแล้วก็ มีอาหารธีมนานาชาติด้วยนะ
อ่าเที่ยวนี้อาหารเป็นอาหารธีมนานาชาติ
เสื้อผ้าด้วย
ใครชอบ
ธีมนานาชาติ
คนเสือปาตีนานาชาติ
เออ
<laughs>
เป็นเต็นท์เต็นท์
พฤษภา
แต่หน้าร้อนนะ
พฤษ
แต่ละชาติแต่ละชาติเลย
มิถุนายนนี้ใช่ไหมคะ
พฤษภา
พฤษภาค่ะพฤษภาจองแล้ว
ค่ะ
ธีมนานาชาติ
ธีมนานาชาติ
คือเลี้ยงวันเกิด
เออ
อ๋อ
แขกว่า
มีอาหาร
นานาชาติ
อาหาร
นานาชาติ
ดีดีดี
นานาชาติเลย
เอาชุดอะไร
เปลี่ยนธีมมั่งเปลี่ยนธีมมั่ง
เอาชุดอะไร
เออ
เออเรื่องดีๆนะ
อินเดียสาลีสาลี
มันร้อนนะ มันร้อน
มันมีหมดมันมีหมดยูทูบมันมีทุกมันมีทุกเวอร์ชัน
อืม <laughs> อ่าโอเคไป
ค่ะค่ะ